พับดอกมะลิกันจ้า ใช้ริบบิ้นความยาว40ซม. จากนั้นให้พับลงมา10ซม. แล้วก็ขึ้นฐานสี่ การขึ้นฐานสี่ของดอกมะลิเราก็สิใช้เส้นสั้นอยู่ข้างบน เส้นยาวอยู่ข้างล่างจ้า สานไขว้กันไปให้ครบทั้งสี่เส้น หาเหรียญมาใส่ จากนั้นพับเส้นสั้นลงมา พับไปให้ครบทั้งสี่เส้น เส้นสุดท้ายให้สอดเก็บ พลิกกลับด้าน สอดเส้นสั้นทั้งสี่เส้นเพื่อสาน หลังจากครบสี่เส้นแล้วให้บีบให้แน่นจ้า พลิกกลับด้าน เส้นยาวค่ะ พลิกริบบิ้นไปข้างหลังแล้วก็สอดใต้ฐาน พลิกริบบิ้นไปข้างหลังแล้วก็สอดใต้ฐาน รอบนี้พลิกไปข้างหลังซื่อๆเด้อจ้า บ่ต้องพลิกริบบิ้นอีกรอบหนึ่ง ก็คือเราพลิกไปข้างหลังแล้วเราสอดใต้ฐานได้เลยจ้า นี่ค่ะ พลิกริบบิ้นไปข้างหลัง แล้วก็สอดใต้ฐานเลยจ้า หลังจากนั้นเราสิมาขึ้นดอกเด้อจ้า โดยการม้วนริบบิ้นอ้อมตัวมันเองแบบนี้จ้า แล้วก็สอดขึ้นไปให้เป็นลักษณะการมัดจ้า แล้วก็สอดลงมาใต้ฐาน เนี่ยค่ะ ดึงจัดระเบียบให้เรียบร้อยจ้า ต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ม้วนอ้อมตัวมันเอง แล้วก็สอดริบบิ้นขึ้นไปเป็นลักษณะการมัดแบบนี้จ้า แล้วก็สอดใต้ฐาน คลิปนี้เป็นของคนถนัดซ้ายเด้อจ้า เพื่อนๆที่ถนัดขวาก็อยู่นำกันซะก่อนเด้อ อย่าเพิ่งถิ่มกันไปเด้อจ้า เกี่ยวริบบิ้นมาอ้อมตัวมันเอง แล้วก็สอดขึ้นไปให้เป็นลักษณะคือการมัดนี่จ้า สอดใต้ฐาน หลังจากนั้นก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยค่ะ ให้กลีบดอกมันท่อกันเด้อจ้า ดึงให้กลีบมันท่อกัน นี่ค่ะ เส้นยาวที่อยู่ข้างบนนี่จ้า ม้วนไปข้างหลัง แล้วก็พลิกริบบิ้นเทื่อหนึ่งค่ะ สอดลงใต้ฐาน พลิกลักษณะแบบนี้เลยจ้า มือฝั่งทางขวา เราก็ใช้ประคองกลีบดอกไว้พร้อมจ้า นี่ค่ะ ม้วนรอบหนึ่ง แล้วก็พลิกริบบิ้น แล้วก็สอดใต้ฐานลักษณะแบบนี้จ้า นี่ค่ะ ม้วนรอบหนึ่ง มือประคองไว้พร้อมเด้อจ้า แล้วก็พลิกริบบิ้นสอดใต้ฐาน ขั้นตอนนี้อาจจะมีหลุดกรอบไปนิดหน่อยแหน่เด้อจ้า ต้องขออภัยเพื่อนๆนำเด้อจ้า นี่ค่ะ ม้วน แล้วก็พลิกริบบิ้น สอดใต้ฐาน หลังจากเฮ็ดทั้งสี่เส้นแล้ว ต่อไปเราก็จะหาอุปกรณ์มาตกแต่งเด้อจ้า เราก็จะทากาวก่อนเนาะ หยอดกาวตรงกลีบตรงนี้จ้า ตรงระหว่างกลางนี่ค่ะ แล้วก็หาอุปกรณ์มาตกแต่งจ้า รอบนี้ก็สิเป็นดอกไม้น่ารักน่ารักเด้อจ้า ก็สิได้ลักษณะแบบนี้ล่ะค่ะ ถ้าผู้ใดมีลูกปัดก็ใช้ลูกปัดก็ได้ หรือว่าจะใช้ดอกไม้แบบที่เราใช้นี่ก็ได้จ้า หากรรไกรมาตัดให้เรียบร้อยจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกมะลิหอมสวยๆของเราจ้า